ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดาวความรักอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดทั้งเดือน ลัคนาโดนดาวหลายดวงเล็ง มีทั้งดาวดีและดาวเสีย ดาวประจำตัวจะย้ายออกจากภพมรณะ เข้าสู่ภพเรือนที่ดี ทำให้มีเสน่ห์มาก แต่จะเจอปัญหาบางอย่างก่อน ครึ่งเดือนแรกรักวุ่นวายหน่อย ครึ่งเดือนหลังจะลงตัวขึ้น คนโสดสนิทแรกๆมีตัวเลือกเยอะ มีทั้งคนที่มาเล่นๆ และคนจริงใจ หลังๆจะเหลือแต่คนจริงใจ คนที่มาเล่นๆ จะกระเด็นออกไป คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ห่างๆกันไปหน่อย เพราะขัดใจกัน ไม่ยอมให้กันเลย แต่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ห่างกันเพราะงานหรือการเดินทาง ยังไม่มีปัญหาอะไรหนัก ยังรักกันมั่นคงอยู่ค่ะ